ผมมาเปิดร้านอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้วครับ จะเรียนจะสั่งงานโทรมานะครับ ขอกินข้าวก่อน <laughs> เดี๋ยวกดตังไปซื้อกระดาษทำงาน ให้พี่ชายท้าวเวสสุวรรณชิ้นใหม่ ชิ้นที่สาม <laughs> เดือนสองเดือนวันนี้ผมวาดท้าวเวสสุวรรณอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ กินข้าวก่อน เดี๋ยวไปกดตังซื้อกระดาษมาให้พี่ชายทำงาน แล้วกินข้าว <laughs> กินข้าวเสร็จทำงานเลยครับพี่ชาย อย่ามาดูงานกันครับบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ เอาแล้วครับผมเริ่มงานแล้วหน้ายักษ์เริ่ม <laughs> เขี้ยวแล้วสองเขี้ยว โอเคครับ <laughs> ขอคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ ขอให้ท้าวเวสสุวรรณองค์ที่สามคุ้มครองทุกคนนะครับ <laughs> สู้ตายครับพี่ชายเริ่มงานแล้ววันแรก ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ ขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนนะครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับลุงลุง จะเรียนจะสั่งงานโทรมานะครับครูโน้ตครับครูโน้ตลพบุรี เออ จะหล่น จะหล่นเก้าอี้ วาดลายไทยมาหลายรอบแล้ว เห็นยาวยาวกันจังเลยกระหนกยาวๆยาวๆกระหนกไม่ต้องยาวก็ได้นะเด็กๆ ดู กระหนกสั้นๆก็ดูมีพลังนะ ไม่ต้องเห็นต้องยาวเลย เท่าหัวเข็มก็ยังมีพลังเลย เอ๊ะเท่าหัวเข็มก็ยังมีพลังเลย ไม่เห็นต้องจำเป็นต้องยาว ไม่รู้ยาวเพื่ออะไร แค่เราเข้าใจความอิ่มตัวของกระหนก กระหนกจะสั้นแค่ไหนมันก็มีพลังนะ ลองไปทำกันดูนะ เท่าหัวเข็มก็ยังมีพลังเลย กระหนกเนี่ย <laughs> ครับ ขอฝากไว้ด้วยครับครูบาอาจารย์ <laughs> ไม่ใช่สอนให้เด็กยาวอย่างเดียวเลย <laughs> เข้าใจคำว่าอิ่มตัวของกระหนกครับ เด็กๆลองไปทำดูขอโทษนะครับ ที่พูดอะไรไปนะครับ <laughs> ไม่มีบังอาจไปเหนือกว่าใครครับ ไปท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ ปรับกันพักใหญ่อะ ต้องล่างไม่งั้นหน้าไม่เท่ากันแน่เลย <laughs> โอเคได้ภาพล่างแล้วสบายแล้ว แต่ผมง่วงนอนนะ <laughs> ถ้ายังไงผมขอพักไปนอนสักงีบนะครับ พี่ชายให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองนะครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ จะเรียนจะสั่งงาน อ่าครูโน้ตครับ <laughs> ดูข่าววันนี้ ตีกันรถชนกันขับรถกันระวังระวังนะครับ เป็นห่วงทุกคนครับ <laughs> ยังไงอย่าใจร้อนกันนะครับ รักกันมากๆอะขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ โอ้ยว่าจะไปพักนอนสักงีบ <laughs> เออ ผมผมผมคอยคอยอยู่นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก็ได้พี่ไม่ว่างเลยช่วงนี้
โอเคครับ เจ้าของท้าวเวสสุวรรณชิ้นแรกครับ <laughs> ไงบอกนะครับ เก็บงานให้อยู่ครับ <laughs> โอเคครับ เจอเจ้าของงาน โอเคครับ ถือไม่อยากพักเลยอยากจะลุยงานต่อ <laughs> แต่ตาไม่ไหวแล้วพี่ชาย <laughs> อยากไอ้วันนี้อยากให้เสร็จเสียนท่านหนึ่งเลย <laughs> โอเคครับ ไปพักดีกว่าครับ ยังไงอาจจะตื่นมาทำที่ห้องต่อ <laughs> ครับ ขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงาน ขอให้ท้าวเวสสุวรรณทุกคนเลยนะครับ ขอ วาดใบแค่ใบหน้ายังไม่มียอดครับท้าวเวสสุวรรณครึ่งหน้าครับ ดูไม่ชัดที่เช็คกล้องทุกที โอเคครับ พี่ชายครับ เดี๋ยวคงทำอีกครึ่งหนึ่ง ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า ถ้าเกิดเสร็จก็จะทำยอดต่อไปนะ <laughs> วันนี้ก็ คงจัดการใบหน้าท่านเนี่ยพี่ชาย คงจัดการใบหน้าท่านเนี่ยพี่ชาย ไปปิดลำโพงอีกผม <laughs> ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ <laughs> ให้คนเพี้ยนๆบ้าๆนั่งทำงานครับ จะเรียนติดต่องานโทรมานะครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับ โอ้ยเยี่ยวจนคอเคล็ด ลุยต่อกันดีกว่า